มีอะไรก็ว่ามา ฉันเหนื่อย อยากพักผ่อน
อย่างเธอเลยเหนื่อย ทำงานเป็นคนใช้เป็นวัน งานการก็ไม่มีจะทำ
แค่นี้ใช่ไหม
ฉันแค่ถามว่าเธอจะอยู่นี่อีกนานแค่ไหน สามวันหรือหนึ่งเดือน
ฉันกับพี่ชายเธอแต่งงานกันแล้ว ฉันก็คงต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปแหละ เพราะว่าพี่ของเธอขอให้ฉันย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ที่นี่
แล้วเธอทำงานอะไรล่ะ ให้ฉันหาแขกให้เธอไหมล่ะ หรือจะให้เธอ เป็นปิงอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณที่หวังดีนะ แต่ฉันก็กะไว้แล้วแหละ ว่าหลังแต่งงาน ฉันจะใช้ชีวิตเป็นปิงประจำไปเลย
คนแบบเธอเนี่ยก็เป็นแค่ผู้หญิงแก้เงาของพี่ชายฉันเท่านั้นแหละ
ฉันว่าเธอหยุดพูดดีกว่านะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน แล้วก็บอกกับพี่ของเธอ ว่าเธอเป็นคนยังไง ขอตัวละ
อ้าวเอก แกจะไปไหนวะเนี่ย อีกหน่อยพิมพ์ก็มาแล้วไม่รอเจอกันหน่อยหรอ
ผมไม่ไปตรวจงานนิดหน่อยอะพี่ เพื่อนว่าพนักงานรับเข้ามาใหม่กลัวงานไม่เรียบร้อยอะพี่
อือหือไอ้บอสคนเก่งอ่าอ่าโอเคยังไงก็กลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน เดี๋ยวให้พี่พิมพ์เขาโชว์ฝีมือให้กิน
อวดจังนะพี่สะใภ้เนี่ย อืมเดี๋ยวผมยังไงกลับมาให้ทันแล้วกันนะพี่
มันก็เซลกันไปขับรถดีๆแล้วกัน
ครับไปแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างคะคุณ
อิ่มมากเลย ฝีมือภรรเมียผมนี่ที่สุดเลย
เวอร์จังนะ
ทำงานไปด้วยกินไปด้วย ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเนี่ยไม่ได้กินฝีมือคุณนานเลยนะ ผอมหมดแล้วเนี่ย
ผอมสะพุงออกเชียวนะคะ
<laughs> ไม่เนียนเลย เป็นไงบ้าง บ้านหลังเนี้ยพออยู่ได้ไหม
สบายค่ะ บ้านแม่ฉันที่ต่างจังหวัดก็ประมาณนี้ ฉันอยู่ได้
อืม ขอบคุณมากเลยนะที่ยอมมาอยู่กับผมที่นี่
ฉันเข้าใจค่ะ ที่ไหนมีคุณที่นั่นก็น่าอยู่ทั้งนั้นแหละค่ะ
อื้อหือน่ารักที่สุด เอ ไอเอกยังไม่กลับมาอีกนะคุณอุตส่าห์ย้ายเข้ามาวันแรกนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันชินแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่เราคบกันจนแต่งงานกันมา ก็เจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง
คนโสดบ้างานก็อย่างเงี้ยมันนะ
เลิกแซวน้องแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วจะรีบตามขึ้นไป
โอ้โอเคได้
อ้าวเอก กลับมาแล้วเหรอ กินอะไรหรือยัง เดี๋ยวฉันไปทำให้
อืม ไม่เป็นไรอ่ะ ผมกินมาแล้ว เก็บฝีมือเธอไว้ให้พี่ชายฉันกินเถอะ ฝีมือบ้านๆน่ะไม่อยากกินให้เสียรสชาติลิ้นฉันหรอก
อ๋อ โอเค งั้นฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวคุยกันหน่อยสิ
ว่าไง
เสียงเปลี่ยนเชียวนะ
มีอะไรก็ว่ามา ฉันเหนื่อย อยากพักผ่อน
อย่างเธอเลยเหนื่อย ทำงานเป็นคนใช้เป็นวัน งานการก็ไม่มีจะทำ
แค่นี้ใช่ไหม
ฉันแค่ถามว่าเธอจะอยู่นี่อีกนานแค่ไหน สามวันหรือหนึ่งเดือน
ฉันกับพี่ชายเธอแต่งงานกันแล้ว ฉันก็คงต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปแหละ เพราะว่าพี่ของเธอขอให้ฉันย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ที่นี่
แล้วเธอทำงานอะไรล่ะ ให้ฉันหาแขกให้เธอไหมล่ะ หรือจะให้เธอ เป็นปิงอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณที่หวังดีนะ แต่ฉันก็กะไว้แล้วแหละ ว่าหลังแต่งงาน ฉันจะใช้ชีวิตเป็นปิงประจำไปเลย ขอตัวนะ สามีฉันรออยู่
ปากดีจังนะไม่คิดเลยว่าพี่ชายฉันน่ะจะคว้าเธอมาทำเมียจริงๆคนแบบเธอเนี่ยก็เป็นแค่ผู้หญิงแก้เงาของพี่ชายฉันเท่านั้นแหละ
ฉันว่าเธอหยุดพูดดีกว่านะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน แล้วก็บอกกับพี่ของเธอ ว่าเธอเป็นคนยังไง ขอตัวละ
โอ้กลัวตายเลย
ดูไหนวะ
อ้าวพี่ พิมพ์ไม่ลงมาเลยเหรอเห็นลงมาคนเดียวเนี่ย
อืมก็ไปตลาดแต่เช้าแล้ว ประมาณเที่ยงเที่ยงมั้งเดี๋ยวก็กลับมีอะไรป่ะ
แล้วเมื่อคืนพิมพ์ได้พูดอะไรถึงเรื่องผมอ่ะ
ก็ไม่เห็นมีนี่ ไม่ได้พูดอะไรมีอะไรกันหรือเปล่าเมื่อคืน เห็นเงียบๆไปนะ
เพื่อ เพื่อเอิญว่า ผมทำงานอยู่ออฟฟิศ ค้างงานมา
อืม
ผมก็เลยมาช้าไง
อืม
เห็นว่าพิมพ์อะว่าง ผมก็เลยให้แกทำอาหารให้กิน
อืม แล้วไงต่อทีนี้
ช่างเหรอพี่ ไม่มีอะไรหรอกครับ
เฮ้ยมีอะไรก็บอกพี่ได้ รับฟังได้ทุกอย่างเว้ย
เออ ผมว่าพิมพ์อะแกคงเหนื่อยมาก แกบอกว่าทำให้พี่คนเดียวก็เหนื่อยมากพอแล้ว แล้วแกก็ทำงานบ้านนะไม่ได้เงินสักบาท
อืม
ผมเลยรบกวนแกทำอาหารให้ผมชิม
จริงเหรอ ไม่ต้องคิดอะไรมากเว้ย เมื่อวานน่ะ พิมพ์เขาคงเหนื่อยมั้ง
ผมไม่รู้ทำไงอ่ะ ผมคิดถึงตอนเราที่อยู่ด้วยกันสองคนนะพี่
เออเออเออพี่ขอโทษแล้วกันเว้ยที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เดี๋ยวพี่คุยกับพิมพ์เขาให้เอง เขาคงไม่ใช่คนที่ใช้อารมณ์รุนแรงขนาดนั้นมั้ง
ผมก็ไม่รู้อ่ะเรื่องนี้ ผมโอเคนะ ผมจะพยายาม ปรับตัวเองแล้วกันพี่ อืม พี่พิมพ์อ่ะคือคนรักของพี่ ยังไงอ่ะผมจะอยู่ กับพิมพ์ให้ได้แล้วกัน
โอเคขอบใจมากเว้ยน้อง เดี๋ยว
โอ้ ขอดูดิ
พิมพ์
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมครับ ที่ต้องมาดูแลผมแบบนี้
ทำไมคุณถึงถามอย่างนั้นล่ะคะ คุณก็รู้ว่าฉันเต็มใจมาเสมอ
เรื่องเมื่อวานน่ะ ผมเห็นแล้วนะผมรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่อยากให้คุณคิดว่าคุณมาเป็นคนใช้ที่นี่ ยังไงผมขอโทษแทนน้องผมด้วยแล้วกันนะ
เรื่องเมื่อวาน เอกบอกอะไรคุณล่ะคะ
ก็ เอ่อ เอก เอกเอ้ย ออกมาคุยหน่อยเว้ยมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรพี่เคาะสะดังเชียว
มาคุยกันหน่อยดิ คุยกันหน่อยดิ
ครับพี่
เรื่องเมื่อวานน่ะ พี่เห็นหมดแล้วนะเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว แล้วพิมพ์ไปใส่ร้ายอะไรผมอีกอะ พี่เธอมาพูดเสียงแข็งใส่ผมแบบเนี้ย
แกไม่ควรพูดกับพิมพ์แบบนั้นเว้ย แล้วหยุดใส่ร้ายคนอื่นได้แล้วว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พี่รู้จักพิมพ์มากพอ รู้จักมานานแล้วด้วย แล้วรู้จักแก มาทั้งชีวิตแล้วเว้ย
แล้ว
แกต้องไปขอโทษเขานะเว้ย
ไม่อ่ะก็ผมพูดจริง ทำไมต้องไปขอโทษด้วย ตั้งแต่พวกพี่คบกันมาไม่เห็นมันจะทำอะไรสักอย่างเลย ทำตัวแม่บ้านแม่เรือน พี่ก็ทำงานงกงกงก คนไม่ทำงานน่ะเขาเรียกว่าคนไร้คุณค่า
เฮ้ยหยุดตรงนี้นะเว้ย
พอเถอะคุณ
พิมพ์
อ้าวว่าไงจ๊ะแม่คนขี้ฟ้อง แกเนี่ยมันเก่งแต่ปากจริงไงนะ
เธอมีปัญหาอะไรกับฉันนักหรอ เธอบอกฉันหน่อยสิ
มีสิฉันอยากให้แกหย่าพี่ฉันซะ เก็บข้าวของทุกอย่างนะออกไป ฉันน่ะไม่ใช่คนที่มีแต่ตัวไม่มีหัวสมองอย่างแกประกอบแกะเรากินแบบเนี้ย
ไอเอก หยุดนะเว้ย
คุณคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือสาน้องคุณหรอก เธออยากให้ฉันเก็บทุกอย่างที่เป็นของฉันออกไปใช่ไหม เธอถึงจะพอใจ
ใช่ทุกอย่างเลย
ได้ งั้นเธอก็เก็บของทุกอย่างของเธอออกไปเลย เพราะนี่คือบ้านของฉัน อ๋อ แล้วก็บริษัทที่เธอมี เงินก้อนล่าสุดที่พี่เธอไปช่วยเธอตอนที่ยอดเธอตก มันก็คือเงินของฉัน งั้นเธอก็เอามาคืนด้วยแล้วกัน
แกอย่าพูดตลกใส่ฉันนักเลย น้ำหน้าแกเหรอมีเงินล้าน เฮ้อน่าสมเพช
ใช่ น่าสมเพชจริงๆ นี่เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าถ้าฉันคืนทุกอย่างไป ตัวเธอเองนั่นแหละที่จะไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง ฉันไปละ ฉันเปลืองน้ำลายมามากพอแล้ว
พี่ มันพูดเรื่องอะไรอ่ะมันล้อเล่นใช่ไหม
ไอ้เอก แกรู้ไหมว่าที่เรามีทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะครอบครัวของพิมพ์เขาช่วยเราไว้นะเว้ย ที่พี่กลับมาอยู่บ้านกับแก เพราะพิมพ์อ่ะเขาขอร้องให้พี่มา เขาไม่อยากให้แกอยู่คนเดียวนะเว้ย แต่วันนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว พี่คงต้องไปจากแกแล้วเว้ย
อะไรพี่จะไปไหน ผมไม่ให้พี่ไปอ่ะ ถ้ามีคนต้องไปอ่ะต้องเป็นมันสิ ผมน้องพี่นะ
ใช่ แกเป็นน้อง ก่อนที่พ่อแม่ท่านจะเสีย แกฝากให้ฉันน่ะดูแลแก แต่ตอนนี้นะเว้ย พี่คิดว่า แกคงอยู่คนเดียวได้แล้วเว้ย
เห็นเมียดีกว่าน้องเลยเหรอ ผมมีทุกอย่างแล้ว ผมไม่แคร์หรอก
ได้ ถ้าแกพูดอย่างนี้ แกควรอยู่คนเดียว งั้น พี่ไปเองโชคดีเว้ย